ผมไม่ได้มโนไปเองใช่ไหมเนี่ย ทำไมมันเงาจัง คิดไปเองหรือเปล่าครับ สวัสดีครับผมเพื่อนๆวันนี้สายซิ่งคาร์แคร์เราจะมารีวิวการเคลือบแก้วมอเตอร์ไซค์กันนะครับวันนี้ มีลูกค้ามาเคลือบ ต่อคิวกันหลายคันเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะ ทำอะไรบ้างรีวิวให้ดูเรื่อยๆขำๆนะครับ ก่อนอื่นเราก็ล้างสีปกติก่อนครับผมเคลียร์พื้นผิว อันนี้ขจัดคราบน้ำมันเราใช้ซุปเปอร์ฟาสต์ครับผม แล้วเดี๋ยวเราก็ล้างสีปกติเรามีน้ำยา ล้างรอบแรก แล้วก็จะใช้ตัวนี้เป็นการ มีค่า pH สูงกว่าปกตินิดนึง เพื่อให้น้ำยาแก้ว เกาะได้ง่ายขึ้นนะฮะ ครับผมนี่นะครับหลังจากที่เราขจัดคราบน้ำมันหมดเรียบร้อยแล้วเราก็มาล้างสีด้วยน้ำยาแชมพูล้างรถทั่วๆไปก่อน1รอบนะครับผม ครับอันนี้เป็นน้ำยาค่า pH 7 นะครับช่วย เคลียร์สีอีกครั้งหนึ่งก่อนที่เราจะไปเช็ดแล้วก็เคลือบแก้วนะครับผม เป็นการช่วยเคลียร์พวกคราบสกปรกที่ฝังลึกนะครับ มีความเป็นกรดสูงกว่าปกตินิดหน่อยครับผม ลูบๆเปลี่ยนอีกหนึ่งรอบนะครับ ครับผมต่อไปเป็นการขัดสีเตรียมพื้นผิวก่อนการเคลือบแก้วนะครับ สำหรับการขัดสีนั้นเราจะขัดเฉพาะรถที่ มีอายุ เยอะๆแล้วนะฮะอาจจะ6 เดือนถึงปีขึ้นไปนะครับ เพราะว่า ผ่านการใช้งานมาแล้ว ถ้าอย่างคันสีเทานี่ ไม่ต้องขัดนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนการขัดหยาบก่อน1รอบนะครับผม จากนั้นเราใช้ผ้าชามัวมาเช็ดเก็บน้ำยา1รอบก่อนนะครับ ครับจากนั้นเรามาขัดละเอียดด้วย HD Epoxy อีก1รอบนะครับผม เพื่อให้ผิวรถของเรานั้นเงาเนียนสุดๆก่อนที่จะทำการเคลือบแก้วนะครับ ใสๆครับ ของจริงใสมากนะในกล้องอาจจะไม่ค่อย โอเคครับผม อันนี้ก็ถึงขั้นตอนการเตรียม ตัวรถก่อนที่เราจะเคลือบแก้วนะฮะ เราจะใช้ตัวนี้ปิดในส่วนที่เราไม่ต้องการให้ แก้วมันโดนนะครับผม โอเคนะครับผม ตอนนี้เราก็ใกล้จะมาถึงขั้นตอนสำคัญแล้วนะครับ คือการลงแก้วจริงนะครับผม ครับสำหรับตัวน้ำยาเคลือบแก้วที่ผมใช้ก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ ก็เป็น น้ำยาเคลือบแก้วแท้จากญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะครับ สั่งนำเข้าจาก โอซาก้า 99 นะฮะ ราคาก็ ไป search ดูกันเองนะครับผม ในกล่องก็จะมีผ้ามาให้1ผืนนะครับ แล้วก็นี้เป็นกระดาษสำหรับ ห่อกับ โฟมนะ โฟมหรือฟองน้ำนี่นะ เพื่อเป็นตัวเคลือบนะครับ แล้วก็ เป็นน้ำยาแก้วมา มีมา1ขวดนะครับ อันนี้ไม่มีการผสมน้ำยา A กับ B นะครับ น่าจะ เหยาะแล้วเคลือบเลยนะฮะ วิธีการนั้นเราก็จะใช้ อันนี้ฮะ แล้วก็ นี่เป็นกระดาษสำหรับพันไปกับ โฟมนี่นะครับ ก็พันไปปึ๊บปึ๊บ นี่ฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็น้ำยาเหยาะลงไปปึ๊บ แล้วก็ปาดเคลือบเลยนะครับ ครับผมก่อนที่เราจะลงแก้วนั้น เราจะมีน้ำยาตัวนี้นะ เป็นตัวเคลียร์ผิวครั้งสุดท้ายก่อนจะลงแก้วจริงนะครับ น้ำยาตัวนี้เป็น น้ำยาเฉพาะ สำหรับก่อนการเคลือบแก้วโดยเฉพาะครับ โอเค หลังจากเรา เช็ดน้ำยาเตรียมพื้นผิวเรียบร้อยแล้ว คราวนี้มาถึงเวลาเริ่มของจริงแล้วนะครับผม แกะมาแล้วฮะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะ โอเคครับ เราก็ หยดลงไปเลย ประมาณนี้นะ ควรปิดฝาไว้สักนิดนึงนะครับผม จากนั้นเราก็ทำการปาดที่พื้นผิวของรถ ทำเป็นส่วนๆนะครับ ถ้าเป็นรถยนต์ก็ แบ่งพื้นผิวทำเป็นส่วนๆ ทีละส่วนทีละส่วนแล้วแต่ ความถนัดของเรา เราปาดให้ทั่วเท่านั้นครับ ปาดจน รู้สึกว่าน้ำยามัน ขาดตอนเราก็ไปเทน้ำยาเพิ่มนะครับ ไม่ยากครับ อย่าไปคิดเยอะว่ามันโหต้องตื่นเต้นต้องแบบ ระวังโน่นนี่นั่น ทำไปเลยครับ ขอแค่อย่าลืมเก็บน้ำยา ตอนที่เราลงแก้วเสร็จแล้วเท่านั้นแหละครับ คือทาแก้วแล้วเราก็ ทิ้งไว้แค่ 2-3 นาทีเราก็ใช้ ผ้าชามัวเช็ด เก็บน้ำยาให้หมดครับ ครับ ก็ประมาณ 2-3 นาทีแล้วเรารีบเช็ดออกกันก่อนดีกว่าครับ อย่าปล่อยทิ้งไว้นานเกินไปครับผม เดี๋ยวถ้าเกิดมันแข็งติดแล้วมันจะ เช็ดไม่ได้ทีนี้ ยุ่งเลยนะ มันจะเป็นแข็งเป็นแก้วเป็นเส้นๆไม่เนียนบนผิวรถเราเท่านั้นนะครับ ขัดออกยากครับ ผมเคยแล้วครับ ลงน้ำยาแล้วลืมเช็ด เหมือนว่าเราไปทำตรงอื่นแล้วเราลืมทิ้งไว้ครับ มันจะเป็นเส้นๆครับ ไม่มีอะไรครับก็เช็ดไปแค่นี้ เหมือนว่าเราเช็ดน้ำยาออก แต่จริงๆแล้วมันมีติดอยู่ครับ ผมกะว่าจะทำคันนี้สัก3รอบนะครับผม คันละ3รอบ โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวนะ คิดไปเองหรือเปล่า ตรงนี้ยังไม่เคลือบก็ นี่รอบแรกนะครับผม เดี๋ยวเราไปจุดต่อไปกันเลยดีกว่า
ทีนี้มาเล่นจุดใหญ่กันเลยดีกว่าครับ เคลือบไปเลยไม่ต้องกลัว สติ๊กเกอร์ผมก็เคลือบทับนะครับ แล้วแต่เรานะแล้วแต่เรา พอใจนะจะเคลือบหรือไม่เคลือบก็ได้แปะสติ๊กเกอร์สีปิดทับไว้ก็ได้นะ ตามไฟตามอะไรก็แล้วแต่เราเช่นกันนะอยากเคลือบก็เคลือบได้นะ ไม่เคลือบก็ไม่เป็นไรเคลือบก็ไม่เป็นไรครับ
ถ้าเพื่อนๆสนใจ จะทำเองก็คอมเมนต์มาปรึกษาได้นะครับผม แล้วแต่ความพึงพอใจเราจะ เตรียมพื้นผิวมากน้อยแค่ไหนนะ ถ้ารถยังใหม่อยู่ก็ไม่จำเป็นต้องขัดสีหรืออะไรมากนะครับ รถป้ายแดงใหม่ๆนี่ สามารถเคลือบได้เลยก็ได้นะจริงๆแล้ว ครับผมอันนี้ก็หลังจากที่เคลือบกันไปคันละ1รอบแล้วนะครับผม รอบแรกนะครับ ใสมาก ตัวจริงใสมากครับ สีขาวก็เนียนครับ ใสปิ๊ง โอเค เราไปต่อกันที่รอบที่2เลยครับผม โอเคนะครับ หลังจากตอนนี้ก็ได้เคลือบเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวเราต้องทิ้งไว้เป็นเวลาประมาณ 48 ชั่วโมงนะ ให้แก้วเซตตัวอีกทีหนึ่งแล้วมันจะ ใสขึ้นกว่านี้อีก อันนี้ก็หลังจากเคลือบเสร็จสดๆร้อนๆนะครับผม ถือว่าฉ่ำ ใช้ได้เลยครับ